สวัสดีครับ DENStudio ที่ผมจะมาอัปเดตเรื่องของโน้ตบุ๊ก เป็นรุ่นที่ ใกล้เคียงกับโน้ตบุ๊กของผมมากๆ แต่ว่าอัปเกรดความเร็วของ ซี พี ยู ขึ้นสูง ผมไปเจอในเว็บ Notebookspec เขาบอกว่าตอนนี้ Acer ออกรุ่น Swift สาม ปีเนี้ยปี สองพันสิบเก้า นี่แหละครับ ตัวใหม่เลย ผมดูแล้วสเปคมันก้ำกึ่งระหว่างตัว สาม ปีที่แล้วกับตัว หนึ่ง แล้วก็ราคาเนี่ยมันเท่ากับตัวของผมเลย อย่างแรกสิ่งที่มันเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักครับ ใครที่ชอบน้ำหนักเบาเหมือนผมเนี่ยต้องสนรุ่นนี้ละ เพราะว่า Acer Swift สาม ตัวใหม่เนี่ยครับน้ำหนักมัน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม มันก็ไม่ต่างจากของผมเท่าไหร่นะของผมเนี่ยมัน หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้นะฮะมันเบาเบากว่า MacBook อะประมาณนั้นนะฮะ มันเป็น Ultrabook ดังนั้นเราสามารถที่จะพกพาไปเรียนหนังสือหรือว่าไปทำงานเนี่ยไป present ได้นะครับผม อีกอย่างคือราคาเนี่ยมันเปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันราคาเท่ากับ Acer Swift หนึ่ง เลยนะ ราคาเท่าเดียวกัน แต่ ซี พี ยู แรงกว่า ซี พี ยู ของผมเนี่ยจะเป็น Intel เอ็น ห้าพัน มี สี่ Core สี่ Thread นะครับ มันก็จะช้ากว่า Core ไอ สาม อยู่จำนวนหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นของ เอ เอ็ม ดี Athlon สามร้อย ยู ซึ่งตัวเนี้ยความเร็วเนี่ยห่างกับ Core ไอ สาม Gen แปด อยู่นิดเดียว ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตัวใหม่นะครับ เราได้ความเร็วมากขึ้น การตัดต่อก็ลื่น ดังนั้นเนี่ยใครจะซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยลองไปถามพนักงานดูว่าเออ Acer Swift สาม ตัวใหม่ที่เป็น เอ เอ็ม ดี Athlon เนี่ยมาหรือยังนะครับ ถ้ามาแล้วก็ต้องจัดแล้วแหละ มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะร้อนกว่านะครับ ร้อนกว่า Intel ประหยัดแบตเหมือนกันนะ แต่มันก็ยังร้อนกว่านะครับ ถ้าเวลาเราใช้เราอาจจะมีอะไรแบบยกฐานมันสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ระบายความร้อนก็จะดีมากๆนะครับผม แรมให้มา สี่ กิก ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็พอแต่มันน้อยไปหน่อยนะ อยากจะให้มันเป็น แปด กิก ซึ่งถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับ เราต้องถอดออกมาทั้งอัน แล้วก็เปลี่ยน แปด กิกเนี่ยใส่เข้าไป เพราะว่ามันมีรูเสียบแค่รูเดียวนะครับผม มาพร้อมกับ Windows สิบ Home หกสิบสี่ บิต ของแท้อันเนี้ยเป็นข้อดีของ Acer Swift เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็น Windows แท้การอัปเดตความปลอดภัยเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ ผมเชียร์ Windows แท้นะ อีกอย่างหนึ่งคือ หน่วยความจำของผมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ตัวใหม่เนี่ยมันให้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะ คือมันเยอะขึ้น สอง เท่าแต่ราคาเท่าของผม ผมนี่แทบอยากจะเอาเครื่องเก่าเนี่ยไปขายแล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่เลยนะ เรื่องของหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ เป็น ไอ พี เอส ซึ่งมองกี่มุมก็ได้นะ มองทางซ้ายมองทางขวาก็ได้ จอด้านเหมือนกัน จอด้านมีข้อดีตรงที่แสงมันจะไม่สะท้อนมาโดนตาเรา ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยเนาะ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันนะครับผม ใครที่หาโน้ตบุ๊กเบาก็แรงเอาไปสามารถตัดต่อ vlog ตัดต่อวิดีโอได้ทำกราฟิกได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จอสวยๆ ตัวนี้แหละน่าสนใจ ไม่แน่ผมอาจจะขายเครื่องเก่าแล้วไปซื้อเครื่องใหม่ก็ได้นะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตเรื่องสเปคเปรียบเทียบหรือโปรโมชั่นอะไรดีๆ แกะกล่องรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะรีบตัดแล้วก็มาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ